เยี่ยว อ่ะเยี่ยวเยี่ยวแชกกะเดวเยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวแชกกะเดวเยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวแชกกะเดวเยี่ยว Alright เชคอิทก็บอกให้ไปชูกาบิดก็บอกให้ไปพานครก็บอกให้ไปพาขับยิงแล้วใหญ่ก็ยังที่บอกไปวันๆก็อยู่แต่ไรบอกเคยจะออกไปในกระตัวไอ้มันคนดีแอลสาวก็บอกให้ไปนัดพบก็บอกให้ไป เอ็ม สิบหก ก็บอกให้ไปตะวันแดงยิงแล้วใหญ่ก็ยังที่บอกไปวันๆอยู่แต่ในไร่ไม่เคยจะออกไปในกระตัวไอ้มันคนดีเนี่ยเช็ดใดให้อีน้องมาสนใจถึงวันก็ไม่แก่ตัวบ่เคยคือจะสนไผหัวใจไอ้ก็มีมาเอาเลยบ่ใจขี้จี้สรุปละไอ้ก็ตึงบัดดีแถมตาตุ่มยังดำขี้ลิแต่ใจไอ้น่ะโคตรรอรอใบรอเงาอีน้องงำโคตรป่อไอ้ปอจะดีพันเลิศเต่าไอ้เป็นคนลูกเจ้าสักเก้าโมงไปกันลูกตื่นถ้าบ่ชอบสไตล์ไอ้เดี๋ยวไอ้จะเปลี่ยนเป็นลูกอื่นไอ้เป็นคนยากการแต่น้องพอเส้นเอ็นไอ้ปูดหมดช่วงนี้ไอ้กินมาม่าเพราะว่าบ้านไอ้พักกูดหมดถ้าน้องอยากจะกินพักไอ้หันข้างหัวมีพักละถึงมีหนามก็บ่ต้องไปกลัวก่อนเข้าปักน้องไอ้หูดหมดการพนันไอ้กระตึงบันเล่นวันนั้นไอ้ละไปเสี่ยงหมดถามว่าไอ้รวยก็ตอนนี้กระเป๋าไอ้เกลี้ยงหมดขอสุมาที่ฐานะไอ้มันคงบ่ตอบโจทย์แต่จะซอกคนโสดดีๆแบบไอ้ไต่เกิดไม่กระตึงบ่ปะ